ตืนหวยหวยลาพัฒนาประจำมวดวันที่14มิถุนายน2566ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยวันนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ b o b b y Channel มี2ช่องทางการติดตามรับชม b b o b y Channel YouTube b o b b y Channel Fanpage